สวัสดีครับ ผม นายสายฝนแก้วสมบัติผู้ใหญ่บ้าน บ้านย่าหนองหมู่ที่ 8 ตำบลจำปาขัน อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้กับผมจะได้มานำเสนอ โครงการหมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง ปี พ.ศ. 2566 การบริหารจัดการหมู่บ้าน โดยใช้กลไกของคณะกรรมการหมู่บ้าน ด้านอำนวยการมีสถานที่สำหรับ ปฏิบัติงานมีการจัดเอกสารอย่างเป็นระเบียบระบบได้มีการจัดประชุมคณะกรรมการหมู่บ้านทุกเดือน ด้านการปกครองและรักษาความสงบเรียบร้อย ส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข การส่งเสริมหลักธรรมาภิบาล และการปฏิบัติตามกฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับของหมู่บ้านชุมชน และมีการจัดทำธรรมนูญตำบลธรรมนูญหมู่บ้าน ด้านการพัฒนาหมู่บ้าน การจัดเก็บจัดทำ ฐานข้อมูลของหมู่บ้านอย่างเป็นระบบ มีการจัดทำ ปรับปรุงแผนพัฒนาหมู่บ้านเป็นประจำทุกปี มีการดำเนินกิจกรรม ดูโครงการตามแผนพัฒนาหมู่บ้าน การเปิดโอกาสให้ ประชาชน ได้มีการออกความคิดเห็นและเสนอในที่ประชุม ด้านส่งเสริมเศรษฐกิจ การส่งเสริมขยายการดำเนินงานโครงการหมู่บ้าน เศรษฐกิจพอเพียง การสร้างความมั่นคงทางอาหารให้แก่ครัวเรือน ที่ด้อยโอกาสและผู้ว่างงาน โดยการปลูกผักปลอดสารพิษ มีกองทุนกลางพัฒนาหมู่บ้าน มีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย ในด้านสังคม สิ่งแวดล้อมและสาธารณสุข มีกิจกรรมพัฒนาบทบาทสตรี เด็กเยาวชน ผู้สูงอายุผู้พิการ มีการมอบสวัสดิการในหมู่บ้าน การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การจัดหมู่บ้านอย่างเป็นระเบียบถูกสุขลักษณะ การปรับปรุงภูมิทัศน์ของหมู่บ้านให้สวยงาม จัดการด้านสาธารณสุข การกำจัดขยะอย่างถูกวิธี ด้านการศึกษา ศาสนาวัฒนธรรม การส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กเยาวชน ผู้ด้อยโอกาสเข้าวัดฟังธรรม วันทุกวันพระ การอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมภูมิปัญญา ท้องถิ่นการทอผ้า การฟ้อนรำ ประเพณีลอยกระทง ประเพณีรดน้ำดำหัว งานบุญประเพณีทางศาสนา ชุมชนมีคณะทำงานที่ครอบคลุมทุกภารกิจด้วยการมีส่วนร่วมระหว่างวัดบ้านหน่วยงานราชการ และภาคีเครือข่ายในการพัฒนาหมู่บ้านด้านสังคม การเข้าถึงแหล่งน้ำ ประชาชนในหมู่บ้านสามารถเข้าถึงแหล่งน้ำ น้ำดื่ม น้ำใช้ และน้ำเพื่อการเกษตร ทุกครัวเรือนปลูกผักสวนครัวตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พื้นที่ว่างของครัวเรือน และพื้นที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง การจัดให้มีบริการสาธารณะในหมู่บ้าน ประกอบด้วยศาลาประชาคม ธนาคารข้าว สถานที่ท่องเที่ยว สถานที่พักผ่อน ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถี ลานกีฬา การเยี่ยมถามข่าวดูแลสุขภาพอนามัยผู้ป่วย ผู้สูงอายุผู้พิการ ของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เป็นประจำทุกเดือนกิจกรรมออกกำลังกาย และกำจัดลูกน้ำยุงลาย ภายในชุมชนได้จัดกิจกรรมต้อนรับนักท่องเที่ยว การท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ การท่องเที่ยวเชิงอินทรีย์ การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และมีการฝึกอบรมอาชีพการทอผ้า ตัดเย็บเสื้อผ้า และเป็นสถานที่ศึกษาดูงานของนักเรียน นิสิตนักศึกษา การดูแลผู้สูงอายุและกลุ่มเปราะบางในหมู่บ้านจำนวน 8 ครัวเรือน ด้วยการส่งเสริมการปลูกผักปลอดสารพิษ ส่งเสริมอาชีพ และการสงเคราะห์ทุกเดือน ในชุมชนมีการส่งเสริมการรวมกลุ่มอาชีพ และการรวมกลุ่มของสตรีในชุมชน เช่น กลุ่มทอผ้า กลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้า กลุ่มปลูกผัก กลุ่มแปรรูปอาหาร เพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาชีพรายได้ให้แก่สตรี ด้านเศรษฐกิจการส่งเสริมการทำการเกษตรตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เช่น การทำเกษตรปลอดสารพิษทุกครัวเรือน ในหมู่บ้านมีแหล่งจำหน่ายสินค้าทางการเกษตร ผลิตภัณฑ์ชุมชน และผลิตภัณฑ์โอท็อป ณ สถานที่ท่องเที่ยว ในชุมชนช่วงอายุระหว่าง 15 ปีถึง 59 ปี ยกเว้นผู้พิการและผู้ที่กำลังศึกษาอยู่ ทุกคนมีอาชีพและรายได้ คนในชุมชนมีรายได้เฉลี่ย 58,299 บาทต่อคนต่อปี เฉลี่ยมีรายได้เดือนละ 4,858 บาท จากข้อมูลจปท 2565 ชุมชนมีการสนับสนุนส่งเสริมให้ทุกครัวเรือน ได้จัดทำบัญชีครัวเรือน เพื่อคุมรายรับรายจ่ายในครัวเรือน ทุกครัวเรือนเป็นสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตโดยจะมีการออมเงินทุกวันที่ 5 ของเดือน ชุมชนมีการรวมตัวการจัดตั้งกลุ่มอาชีพและลงทะเบียนเป็นผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอท็อปประกอบด้วยกลุ่มปลูกผักปลอดสารพิษ กลุ่มทอผ้าไหม กลุ่มทอเสื่อกก กลุ่มแปรรูปกล้วยฉาบ กลุ่มแปรรูปอาหาร ปลาร้าแจ่วบอง กลุ่มข้าวอินทรีย์ กลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้า และกลุ่มผลิตพืชสมุนไพรเพื่อสุขภาพบ่อเกลือพันขัน ในชุมชนมีการจัดกิจกรรม รณรงค์การสวมใส่ผ้าไทย เช่น กิจกรรม ต้อนรับนักท่องเที่ยว ต้อนรับคณะนักศึกษา ที่มาศึกษาดูงานและการออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน ด้านสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านมีการจัดการทรัพยากรน้ำอย่างเป็นระบบและฟื้นฟูระบบนิเวศ ด้วยการปลูกป่าทุกวันสำคัญของชาติไทยอย่างน้อย 4 ครั้งต่อปี ครัวเรือนบริหารจัดการขยะอย่างเป็นระบบมีการคัดแยกขยะ การรณรงค์ประชาสัมพันธ์ ลดใช้ถุงพลาสติก จัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน และการไม่ใช้สารเคมี ทุกครัวเรือนในหมู่บ้านหลังเก็บเกี่ยวผลผลิต จะไม่มีการเผาตอซังวัชพืชในแปลงนา จะใช้วิธีการไถกลบ ทุกวันสำคัญของชาติและศาสนาจะมีการจัดกิจกรรมทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์ในหมู่บ้านอยู่เป็นประจำอย่างน้อย 5 ครั้งต่อปี การประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารการรับมือภัยพิบัติ ทางธรรมชาติให้กับคนในหมู่บ้าน เตรียมความพร้อมในการป้องกันภัยอันตรายที่จะเกิดขึ้น ในหมู่บ้านมีการจัดชุดรักษาความปลอดภัย เพื่อเฝ้าระวังชีวิตและทรัพย์สินของคนในหมู่บ้าน การป้องกันและเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด ด้วยโครงการกองทุนแม่ของแผ่นดิน การจัดกิจกรรมความปรองดองสมานฉันท์ของคนในชุมชน เช่น กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมงานบุญประเพณี 22 คลอง 14 การส่งเสริมปกครองในระบอบประชาธิปไตย ด้วยการไปใช้สิทธิเลือกตั้งในทุกระดับ ในกรณีมีข้อพิพาทในชุมชน ทุกครัวเรือนจะเข้าสู่การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภายในชุมชนด้วยการให้คณะกรรมการหมู่บ้าน และคณะผู้ทรงคุณวุฒิที่เป็นที่นับถือในหมู่บ้านมาไกล่เกลี่ยก่อน ในชุมชนมีการรณรงค์การต่อต้านการทุจริตในทุกรูปแบบ ทำให้เกิดความรู้และตระหนัก ทำให้ไม่มีปัญหาในการทุจริตในชุมชน ในชุมชนมีภาคีเครือข่ายการพัฒนาประกอบด้วยภาครัฐ ภาคเอกชน ภาควิชาการ ภาคผู้นำศาสนา ภาคประชาชน ภาคประชาสังคม และภาคสื่อมวลชน ร่วมในการพัฒนาการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว การส่งเสริมอนุรักษ์ภูมิปัญญา การพัฒนาต่อยอดองค์ความรู้และภูมิปัญญา ในหมู่บ้านมีการจัดกิจกรรมโดยเน้นการมีส่วนร่วมตามหลักบวร ในการดำเนินกิจกรรมในชุมชน กิจกรรมงานบุญประเพณี 22 คลอง 14 ในหมู่บ้านมีการจัดประชุมประชาคมหมู่บ้านเป็นประจำทุกเดือน โดยให้ทุกคนในชุมชนได้มีส่วนร่วม ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับฟัง และแก้ไขปัญหาร่วมกันในการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน การประชุมประจำเดือน มีผู้เข้าร่วมประชุมไม่น้อยกว่า90%
บ้านหญ้าหน่องหมู่ที่ 8 ตำบลจำปาขัน อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด เข้าประเมินเป็นหมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง ในระดับจังหวัด นะครับเพราะว่าบ้านยาหนอง ตำบลจำปาขันนั้นเป็นหมู่บ้านแบบอย่างหมู่บ้านต้นแบบ ที่มีการพัฒนาที่ ต่อเนื่อง ยั่งยืนและยาวนานมานะครับไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบนะครับหมู่บ้าน ที่มีการพัฒนาในทุกๆด้าน รวมทั้งพี่น้อง บ้านวัดโรงเรียนส่วนราชการ สถานที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว ของ จังหวัดร้อยเอ็ดและก็ของอำเภอสุวรรณภูมิก็คือบ่อพันขัน ก็อยู่ในเขตของ บ้านย่าหนอง นะครับและก็พี่น้องประชาชนมีความสมัครสมานสามัคคี มีการพัฒนาที่มั่นคง มีอาชีพมีรายได้ นะครับมี สินค้าโอท็อปมีผลิตภัณฑ์หัตถกรรม ของหมู่บ้านของชุมชนที่หลากหลายครับ ซึ่งหมู่บ้านนี้เหมาะสมอย่างยิ่งที่จะเป็นหมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง